เอายัง
stream แล้ว broadcast แล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล อะ
รอแป๊บหนึ่งนะภาพมันขึ้นเสียงไปแล้วแหละ ใช่ไหม refresh ดูรอบหนึ่ง
มายัง มายังอ่ะ
เปล่า
มายังอ่ะฮัลโหล
เอ้าทำไมไม่ไปอ่ะ
หึ
มาแล้วมาแล้วพี่
เออก็ต้องมาแล้วสิ
<laughs> มาแล้วพี่ ครับสวัสดีเพื่อนๆชาวNDTนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาแนะนำตัวเลยเอ้ยแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับบูมครับ
สวัสดีครับแม็กครับ
สวัสดีครับพี่ชายฮะหายไป1
อ่า
วีคนะฮะไม่ได้เจอกันกลับมาแล้วนะครับไม่รู้คิดถึงกันเปล่า
ครับ ไปไหนเลยพี่ ไปไหนพี่อาจจะพี่
ไม่ได้ไปไหนพี่อยู่นี่พวกเราไปไหน
<laughs> อ๋อก็วันพ่อก็กลับไปไหว้พ่อนะครับ
อ๋อได้ไหว้พ่อมาครับบูม
ได้
ผมรักพ่อทุกวันครับ เขาได้ยินแหละ
อ่ะ
ผมรักพ่อทุกวันครับ
โอ้ย
แต่แม่ผมก็รักนะ
จ้าแหม
อ่ะ
แม่ผม
รักพ่อรักแม่อยู่แล้วคือ
มันก็ต้องรักกันสองคนถูกไหม
มึงรักแม่มึงด้วยเหรอ
รักดิ
<laughs>
ไม่รักไม่ได้เอ้ยโอ้อยู่วันนี้พูดลิ้นพันกัน
ไป
เมาสิ
เล่นดีกว่า
เอาเลยเหรอ
มิสกิรายงานตัวครับสวัสดีครับนะวันนี้เราก็
สวัสดีอีกรอบห้องนะครับ
ครับวันนี้ก็จัดเพลงมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ พูดไม่ค่อยเก่ง
สวัสดีเบอร์รี่ด้วยนะครับ
มีบางคำที่อยากบอกกับเธอ จิตใจบางคนทั้งหมด พอคิดถึงเธอ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง และไม่รู้ว่าเธอจะรังเกียจไหม ก็ยังเดาใจไม่ถูกอยากจะรู้ ถ้าใครคนหนึ่งรักเธอหมดทั้งหัวใจ อยากให้เขาคนนั้นทำอะไร เพื่อเธอพอเข้าใจว่าฉัน รักเธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไร
จะ ให้
เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เพลอให้รักเธอข้างเดียว
ยังเดาใจไม่ถูกใช่ป่ะ หรือไปแล้ว ถูกแล้วใช่ไหม
ฮะถูกแล้วพี่
หรือยังไง
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วพี่พี่จะหยุดทำไมเนี่ย
เออ เอาก็ไม่รู้ก็เห็นว่ามองหน้า
กำลังได้ feel เลย
โอ้โอเคงั้นจบแค่นี้เพลงนี้ก่อนอ่ะ
กันอ่ะ
นะ
คุยไปก่อนเลยคุยไปก่อนเลย
นะ
อ่า
ก็ยังไงล่ะ
ก็อาทิตย์ที่แล้วก็คงจะคิดถึงพวกเรานะมันไม่ได้มา
หรือเปล่า
มีเหรอ
มีพี่เดี๋ยวดู
มีเหรอ
มีใครคิดถึงบ้างกดหนึ่ง
คิดถึงกดหนึ่งเนี่ยเต็มเลยเป็นไง
ยัง แล้วสวัสดีรอบห้องอีกดีนะครับใครมาก็บอกชื่อด้วยนะจ๊ะ
สมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนรู้สึกว่าเป็นลิงก์และต่อท้ายด้วย
อ่า
Live Mobile
หึ
เขาบอกว่าสมาร์ทโฟนดูไม่ได้ดูในโทรศัพท์จะมีอีกลิงก์หนึ่ง
อ๋
อ๋อ
มันจะเป็น
อ
ต่อด้วย GM Live แล้วก็ต่อด้วย Live Mobile ครับ
อ๋อ
LIVE แล้วก็ Mobile
MOBILE นั่นเองโมบายนะสะกดให้น้องด้วย
ใช่ครับนั่นแหละ
<laughs> ล่มจ้ะขอโทษ
เวน
อะอะไรล่มอะไรล่มเหรอ
เพลงล่มไงเมื่อกี้
อ๋อก็เพราะพี่อ่ะมาสะดุดอ่ะเนี่ยพี่โดนวันนี้พี่โดนวันนี้บอกเลยครับทำโทษอะไรบอก
ก็พี่ไงเดี๋ยว
ทำโทษพี่ชายเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
เลยวันนี้
อย่าลืมนะครับเราเปิดโหวตเหมือนเดิมนะฮะ
อ่า อ่า
ส่งเบอร์เข้ามาทางข้อความแฟนเพจนะครับ
ครับ
GM Live นะฮะส่งเบอร์แล้วเขียนกำกับไว้เลยว่าจะมาโหวตนะฮะเรารับ3โหวตนะครับก็
อ่า
ใครไม่มีแต้มก็โดนไป
อ่า
ง่ายๆหรือว่าถ้ามีมาคนเดียวคนมีแต้มรอดที่เหลือไปเป่าให้ฉุบมันเอง
ใช่ อ่าถูก
บทลงโทษวันนี้คือเอาเทปกาวที่เหนียวมากเขาเรียกกันว่าแล็กซีนนะฮะ
โอ้โหเหี้ย
อ่า
แปะแขนนะฮะ
ดูดูใครโดนดูดู
โอ้โห
กล้องอยู่ไหนเอากล้องกันจัดดิกล้องกันจัดดิ
มีไหม มีไหม
นะฮะ
นะดูดูแขน
แปะแขนนะฮะนี่ไม่เท่าไหร่นี่ไม่ค่อยมี
อ่า เอ้ยอ้าวเฮ้ย
นี่ นี่ลื
<laughs> โอ้เนี่ย
ม
เยอะ
ไม่โดนอ่ะปีวันนี้ไม่โดน
ภูมิมีไหม
มีพอได้เหมือนกัน
ชัวร์
ภูมิก็ไม่ค่อยมีเดี๋ยวดูใครโดนเดี๋ยวรู้เลย
น้องๆครับพี่ไหว้แล้ว
เฮ้ยอย่ามาร้องขอชีวิตอย่างนี้ดิ
<laughs> ปีนี้ก็
ให้น้องเขาเลือกกันเอง
ให้พี่ชายโดนบ้างนะครับ
เนี่ยบอกพี่ชายโดนแล้วเนี่ยเอาเลยพี่ชายดมเลย
อ่า
เฮ้ย
แล้วกัน
โดน
เดี๋ยวให้ส่งเบอร์เข้ามา
ทำเลยทำเลยติดเลย ไม่พี่โดนไปเลยก็น้องบอกโดดพี่เนี่ย
อ่า ส่ง
นี่ก็จะให้กูโดนอย่างเดียวเลย
เฮ้ยพี่มันจริงๆว่ะ
แล็กซีนอยู่ไหนวะ
เสียทรงนะเว้ยผมอะ
อะ
เออเอ้า
อะไร
ผมเสียทรงหมด
เขาเล่นแขนไม่เล่นผม
เอาเล่นแขน
เออ
โอ้ แล็กซีนอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยพี่ชาย
ทำไมไม่เตรียม
พี่ชายแน่นอนพี่ชายโดนเนี่ย
ก็ส่งเบอร์มาก็ส่งเบอร์มา
ก็ส่ง
เออส่งเบอร์มาโหวตนะครับ
ถ้าน้องๆอยากให้พี่ชายโดนส่งเบอร์มาทาง inbox ของ
ก็ส่งมา ก็ส่งเบอร์มา แล้วก็โหวตคนอื่นอย่าโหวต
เพจเราเลยแล้วก็โหวตพี่
อ่า
พี่นะ
ชายให้โดนนะครับไม่ได้โหวตให้พวกพี่โดน
โหวตให้คนอื่นนะ
อ่าได้
พี่เจ็บนิ้วเล่นกีตาร์แล้วยังจะให้พี่โดนอีกเหรอ
ดูดิอ้างตลอดแล้วแล็กซีนอยู่ไหนเนี่ย
เออ นี่ นี่ก็อ้างตลอดอ่ะโอ้
เฮ้ย
เจอละ
เหี้ย
มา เล่นเลยเล่นเพลงต่อไปเลย
ว่านานเท่าไร
<laughs>
และก็ไม่รู้ว่าไกลแค่ไหน
มีขู่ด้วย
หนทางที่เราสองคน เดินผ่านไป รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยบอก รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยหลอก ความรู้สึกนั้นถ้าจะบอกไม่รู้ต้องพูดตอนไหน ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ป
ซ้อมซ้อมซ้อม
ี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร จึงจะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นอย่างนี้ แต่คิดดูอีกทีเก็บไว้ ก็ไม่ดี
นะฮะอ๋อ
อาจจะพูดไม่ค่อยถูก พูดไม่ค่อยออก แต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกๆอย่างจะเก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกถึงข้างใน รวมได้เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง คำว่ารักเธอ จบไปแล้วครับเพลงพูดไม่ค่อยถูก
เออ ก็ร้องกันไปพี่ก็ซ้อมดึงอย่างเดียว
นี่พี่ก็
<laughs>
นี่นะครับ
มันเหลือเกิน
คนที่แบบมันในการทำโทษเนี่ยเขาอยากโดนนะครับ
เขาอยากโดนอยู่แล้วอ่ะเขาโดนไปเถอะ
เนี่ยเลยโหวตพี่ชายดีกว่าให้โดนนะครับ
ใช่ต้องให้พี่ชายโดน
ก็ บอกเลยครับว่า สัปดาห์ที่แล้วจริงๆต้องจัดเพราะว่าพี่มารอแล้วแต่แม็กเนี่ยไม่อยู่
ฮะวันไหน
ศุกร์ที่แล้วบูมก็ไม่อยู่พี่เนี่ยนั่งรอเลยนั่งรอเลย
ก็ วันพ่อพี่ก็ต้องกลับ
ก็ เราอ่ะเขาทำโทษทำทีกี่คน
ฮะ
ทำคนเดียวไง
ทำคนเดียวแล้วใครอยู่คนเดียว
คำเดียว
ก็โดนไปดิ
ก็โดนคนเดียว
แค้นโดนตีหม้อมั้งใช่เขาแล้วตีหม้อใส่พี่
ฮะ ใช่ก็พี่ไม่ครั้งที่แล้วผมโดนแป้งไง
เนี่ยแฟนคลับพี่ชายไม่ต้องไปสนใจคนเนี้ย
อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยโอ้โหเนี่ย
เอาบอกไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับทีมงานเราก็จะไปมอบเงินบริจาคกันที่นี่ทีวีแคร์ด้วยนะครับ
มา ครับ
แมนใช่ป่ะใช่ป้ายนี้ป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่นะครับก็เดี๋ยวจะมีแชมป์ไปแล้วเดี๋ยวเราเอาบรรยากาศมาให้ดู
แต่ว่า พวกเราไม่ได้ไปนะ
ไม่ได้ไปบอกเฉยบอกเฉย
อ่ะอ่ะ
ก็
แต่
ไม่ไป
ตอนแรกอะตอนแรกเขาก็ให้ผมไปผมไม่ได้ไปติด
แล้วทำไมไม่
อ๋อ
งานต้องไปอยู่กับครอบครัว
ไปอ่ะ โอ้แล้วเขาบอกพี่ไปแล้ว
พี่เล่นกีตาร์เป็นเหรอ
เดี๋ยวโทรเลยดีกว่าอยากโดนแล้ว
อ่ะ
อยากโดนแล้วเนี่ย
เอาไปเลยพี่ชายเขาบอกว่าวันนี้โทรนะไม่ได้นะ X X X Lite อ่ะต้องใช้
นี่เลย
โทรได้
เข้าเนื้อมึงอะไรของมึงอ่ะ
เอาไหน
เนี่ย
ก็ดูดิไม่ต้องอะไรแล้วเนี่ยก็ดูดิอ่านเอาดิ
ไม่นะครับเราให้สิทธิ์ทุกคนโทรมาแบบออกรายการเราอะไรอย่างนี้
ก็ เดี๋ยวดู ว่าเขาโหวตใคร
เอาอุ้ยเอา
เหมือนเขาไปแล้วเขาโหวตมาว่าอะไรนะ
มา
อยากให้พี่บูมโดนยังเปลี่ยนมาเป็นแม็กได้เลยเพราะแม็กทำเพลงล่ม
ใช่วันนี้พี่ชายทำเพลงล่มนะครับ
ผมเจ็บผมเล่นกีตาร์มันยังเจ็บเลยอ่ะ
เดี๋ยว
เอออ่ะ
แล้วก็สวัสดีรอบห้องอีกทีนะครับไม่รู้มีใครอยู่บ้างนะครับก็
ครับ
ทักทายกันด้วยนะทักทายทางแฟนเพจก็ได้นะครับพวกพี่อ่านกันอยู่เนาะ นะครับสายแรกครับ มีอีกไหมมีเบอร์อื่นอีกไหม
เอาเบอร์นี้ก่อน
มีอีกเบอร์ไหมมีกี่เบอร์
ได้เดี๋ยวแป๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดกับใครอยู่ครับเนี่ย
คุณอะไรครับ
ชื่ออะไรครับผม
ป๊อปใช่คุณป๊อปหรือเปล่า
ฮะ
ป๊อปครับ
อ๋อป๊อป
ถูกแล้วนะถูกแล้ว
ป๊อปโทรมาไหมไม่ใช่ป๊อปให้พี่โทรไปทำไมจะปรึกษาหรือจะโหวตอย่างเดียวครับผม
โหวตอย่างเดียว
โหวตอย่างเดียว
ให้ใครโดน
เดี๋ยวให้ใคร
เอ้ยอย่าเพิ่ง ให้คะแนนใคร
คนที่ได้คะแนนจะรอด
ให้คนเล่นกีตาร์
คะแนนนี่คือรอด
รอด
บูมพี่บูม
โอ้ขอบคุณมากครับให้ผมแล้วพี่
เดี๋ยวใคร
เดี๋ยวขอให้ผมแล้ว
จริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โกดใครเดี๋ยว
เดี๋ยวกูได้คะแนนแล้วกูขอคะแนนสักคะแนนสักนิดเถอะ
เดี๋ยว บทใครครับ
อีกทียืนยัน
อะไรนะ
บทให้ใครครับให้คะแนนคนเดียว
ฟังทางโทรศัพท์สิ
เดี๋ยวนะ
เอ้ยมีลังเล
โดนหรือรอด
ฮะรอดวอดคนที่
หมดคนรอดครับ
โหวตให้พี่แม็ก
เฮ้ยกูโดนเลย
ยกยก
โอเคขอบคุณน้องป๊อปมากนะครับสบายดีเนาะ
รอดโว้ย
ไม่พูดด้วยแล้ว
เดี๋ยวเจอกันงานหน้านะครับ ตอนนี้แข่งกันเขาจบยังอ่ะ
ครับ
ป๊อปแข่งกันด้วยนี่
ตอนนี้หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วเหรอโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันงานหน้านะ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับป๊อป
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็มีน้องคนนี้สงสัยผมจะโดนแล้วล่ะอ่ะ โทรไป
ร้อง
ร้องไงเนี่ย
อย่าเพิ่งร้องดิ
โอ้ยคนเยอะนะพี่ไม่เอา
รอดโว้ยรอดโว้ย
สัตว์
โดนแล้วแหละ
พี่ก็ไม่พูดอะไรมากนะครับว่า
โดนแล้วแหละ
พี่อายุเยอะก็ไม่น่าทำกับพี่
ก็หมดกำลังใจอ่ะเจ็บบ่อยๆก็หมดกำลังใจอ่ะ
เดี๋ยวบูมยังไม่เคยโดนเลย
เจ็บบ่อยๆพี่นี่หนักอันนี้หนักอ่ะอันนี้หนักอ่ะ
บูมยังไม่เคยโดนอ่ะ
ไม่
มีแม็กโดนเยอะสุดอ่ะพูดเลย
โอ้ผมเกือบทุกอาทิตย์
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
อะไรแบตหมดเหรอพี่โอ้นี่เลยนี่เลย
หมดแกงหมด
นี่เลย
หมดจริง
หมดเวลาหมดเลยนี่
เดี๋ยวได้ยัง
เอานี้พี่เอานี้พี่
เพิ่ง7 นาที แบตหมดนะฮะไม่ได้แกล้ง
ขอติดตรงนี้ได้ไหมเนี่ย พี่ชายตรงนี้ได้ไหม
ได้ตรงไหนก็ได้ให้เด็กเขาเห็นว่าเราเจ็บอ่ะ
โอ้พี่มันก็เจ็บหมดเนี่ย
ทำไมแชทนิ่งๆอ่ะแชทยังอยู่กันบ้างอ่ะส่งเสียงกันนิดนึงนะจ๊ะ
ครับ
แชทนิ่งมากเลย
มาแล้วพี่
เขาคุยกันเรื่องอะไรนะคุยกันเรื่องบอลไทยวะ
น้องมิ ใช่
ใช่
พี่ไม่รู้
ผมรู้อยู่
ผมรู้
พี่ไม่รู้
ชาลีชาปุย นี่ชาลีชาบูม
มันคืออะไร
มันเป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งที่หล่อๆหน่อยลูกครึ่ง
มาแล้วพี่มาแล้วพี่
ลูกครึ่งไทยนั่นแหละ
มาแล้วครับสวัสดีครับ
โหลสวัสดีครับ
วิต
นี่ก็อีกแล้วครับสวัสดีครับ
โดนแล้วล่ะติดผมเลยดีกว่า
เดี๋ยวใจเย็น อยู่กับพวกพี่แล้วนะครับพี่บูมพี่แม็กซ์แล้วก็พี่ชายนะครับซึ่งแม็กรอดไปแล้ว มิตากิเป็นไงบ้างทักทายก่อน
ทำเป็นพูด
อ๋อนี่เรื่องเดิมยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้เสียงสั่นมาเลย
ก็คือพอหนูทำเป็นพี่สาวจริงๆเขากลับยอมรับไม่ได้
อ่า อ้าว เฮ้ยอย่างนี้ไม่โอเคแล้วนะอันนี้พี่พูดเลย
เป็นที่ตัวเขาแล้วแหละ
ทำไมนะทำไมนะทำไม
ว่าไม่โอเคละ
เออทำไมพี่ทำไม
อันนี้คือน้องน้องคนน้องมิสกิเนี่ยเขาเคยเล่าให้ฟังว่าเขาอ่ะ
อ่า อ่าจำได้จำได้
อ่าจำได้จำได้
เออ
ไม่ต้องปูเก่าเอาใหม่
ทีเนี้ย ประเด็นหลักของเขาไปแล้วก็คือผู้ชายขอจะเป็นพี่น้อง
อ่าแล้ว
อ่า
ทีเนี้ยมิสกิบอกว่าฉันเนี่ยเป็นพี่น้องกับเขาแล้วแต่พอเป็นพี่น้องไอ้ทางนั้นเสือกไม่ยอม
อ่า
เอ้า
เอ้าสองใจนี่
เอออันนี้ไม่ถูกแล้วแหละพี่ว่าไม่ใช่แล้ว
เออ
ประมาณว่าเขาประมาณว่า จริงๆแล้วที่ผ่านมานี่คือเขาพยายามยัดเยียดให้มิสกิอะเป็นเหมือนกับพี่สาวเขาพอตอนเนี้ยคือมิสกิยอมรับได้แล้ว
อืม อืม
อ่า
พอทำตัวเป็นพี่สาวจริงๆเหมือนกับเขายอมรับไม่ได้
แล้วทีนี้เขาต้องการอะไรอ่ะเขาพูดกับเราไหมอะเอาจริงๆแฟกต์อ่ะได้คุยกันไหม
ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้โทรคุยกันแล้วพี่คุยกันทางเฟซมากกว่า
เฟส
อ๋อเฟซฮะเออเฟซคุยกันทีนี้
เฟสอ่า
อืม
มีถามงี้เลยดีกว่าว่ามิซึกิเนี่ย เรารู้สึกกับเขาเป็นพี่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเรายังต้องการเขาอยู่ไหมอ่ะ
ตอนนี้คือยังไงก็ได้แล้วเพราะว่าตั้งใจแล้วว่าปีใหม่นี้คือจะทิ้งทุกอย่างแล้วเรื่องทุกข์ใจจะทิ้งไปกับ
เออดีนะดี
โอ้ยถ้างั้นเราควร
ใบไม้ร้ายหมดเลย
อืม
ตัดตั้งแต่วันนี้นะ
ถ้าทำได้ถ้าทำได้ก็ทำเลย
ใช่
เออถ้าเราทำได้เราควรทำเลยเรา
ไม่ต้องรอปีใหม่หรอก
เหมือน บอกว่าโอเคว่าโอเคยอมรับตอนนี้คือมิสกิโอเคแล้วคือทำใจได้แล้วว่าเฮ้ยยังไงเขาก็กลับมาเป็นอย่างเดิมไม่ได้คือคิดแล้วคิดอีกนะพี่
อืม
อืม
คือยังไงก็กลับมาเป็นอย่างเดิมไม่ได้แล้ว หนูก็เลยบอกเขาไปตรงๆว่าเฮ้ย เป็นพี่น้องกันนะ
อืม
อย่าดูแลมาตรฐานเดียวกับน้องสาวตัวเองก็คือตัวเองก็มีน้องสาวเหมือนกันก็คือ ดูแลน้องสาวตัวเองยังไงเขาก็ดูแลแบบนั้น
อืม
อืม
แต่เหมือนกับเขาเฟลอะพี่คือเขารับไม่ได้เขาเศร้า
คือยังไงเขาจะขอกลับมาเป็นแบบเป็นแฟนเหมือนเดิมหรือว่าเป็นอะไรต่อ
ไม่พี่คือเขาเนี่ยคิดแล้วยังไงคือเขาคงเลือกคนใหม่มากกว่าพี่
อ่า
อ้าวเออก็
เอางั้น
เพราะคนที่เพิ่งรู้มาว่าเขาเลือกคนใหม่มากกว่าแต่ว่า โอเคว่าเลือกคนใหม่แล้วเอาเราเป็นพี่สาวโอเคเข้าใจแล้วคุยกันแล้วเคลียร์แล้วทุกอย่างแล้ว
อ่าอ่า
แต่แล้วก็คือ เราจะเป็นพี่สาวจริงๆคือตั้งใจว่าจะเป็นพี่สาวจริงๆนะ
อ่า
ฮะ
พอทำคือมิสกิทำตัวเองให้เป็นพี่สาวแล้ว เหมือนกับเขาเฟลเขาเศร้าเขายอมรับไม่ได้ตัวเขาเองนะไม่ใช่ที่หนูแล้วนะ
ไม่แล้วที่ ที่เขายอมรับไม่ได้เขาทำยังไงบ้างอะครับ
จากเอาง่ายๆจากที่เคยออนคุยกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะพี่
อืม
คุยแค่ ล่าสุดที่คุยเนี่ยคุยแค่10 นาทีแล้วออกเลย
ออกเลย
คือตัวเขาเองแล้วปัญหามันตกอยู่ที่ตัวเขาเองแล้วไม่ใช่ที่มิสกิแล้วพี่
อ่าใช่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้ามิสกิทำใจได้แล้วนะครับอันนี้พี่พูดว่าถ้าเราทำใจตัดใจได้แล้วว่าเขาเป็นพี่เป็นน้องแต่เขาไม่ยอมเป็นพี่เป็นน้องกับเรา
อ่าใช่ อืม อ่า
คราวเนี้ยไม่ใช่เขาตัดเราแล้วตอนเนี้ยเป็นสิทธิ์ของเราแล้วเป็นเวลาการเอาคืนของเราแล้ว
ใช่
เราตัดเขาได้เราตัดเลยครับเพราะตอนเนี้ย
ไม่เคยแค้นนะพี่ไม่เคยแค้นถึงขนาดว่าจะเอาคืนหรืออะไรแบบนั้นนะ
นึกออกพี่ไม่ได้บอกให้เอาคืนแต่ว่าตอนเนี้ยมันถ้าให้พูดเนี่ยมันคือเป็นโอกาสของเราแล้ว
แต่เหมือนกับว่า
คือเราอะมีสิทธิ์เลือกแล้วเราเป็นคน make choice แล้วไม่ใช่เขาที่เขาเคยเมื่อก่อนที่เราต้องไปตามเขาตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
อืม
เออและอีกอย่างหนึ่งที่พี่เป็นห่วงคือเกิดถ้ามิสกิยังไปคุยกับเขาไปแคร์เขาพี่กลัวเดี๋ยวความรู้สึกเก่าเราจะกลับมาแล้วเรื่องนี้มันจะจบไม่ลง
เออผมก็เคยได้นะ
เออ
อืม
พูดไป รู้สึกว่าจะพูดไปประโยคนึงแล้วทำให้เขา fail อ่ะก็คือ บอกไปว่าเนี่ยคนเนี้ยไม่ใช่แฟนนะ แต่เป็นแค่น้องชายแล้วเขาก็ถามว่าอ้าวเหรอแล้วยังไงเขาบอกว่าก็เลยมิสกิก็เลยพูดกลับไปว่าเนี่ย แฟนฉันอยู่จีน ไม่รู้เป็นไงมั้งนะอะไรเงี้ยคือพูดแบบเหมือนกับปกติแบบเหมือนกับเราปกติอะแบบเฮ้ยเนี่ย
อืม
คนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยคนที่คุยกับเราเนี่ยไม่ใช่แฟนนะ
อืม
เขาเหมือนกับเอออะไรเงี้ยก็เหมือนกับยินดีแต่พอพูดประโยคนี้ออกไปก็คือเนี่ย
อืม
อ๋อเฟลว่าคำนี้
แฟนของมิสกิอะอยู่จีนนะ ไม่รู้เป็นไงบ้างตอนนี้อากาศหนาวด้วยอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเฮ้ยเราแคร์คนที่เขาโกหกอะประมาณว่าสร้างภาพลักษณ์อะว่าเฮ้ยเนี่ยเขาโกหกว่าตัวเขาไปจีนอะแล้วเราก็เชื่อว่าไปจีนจริงๆอะทำเหมือนแบบนั้นอะ
อืม อ๋อนึกออกแล้ว
อ่า
มันไม่ใช่ว่าแก้เผ็ดนะพี่แต่เหมือนกับว่าเฮ้ยจะบอกให้เขารู้ว่าถ้าเราเป็นพี่สาวก็คือเราสอนให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาโกหกอะ
อืม
แล้วคนอื่นมันเชื่อตัวเองรู้สึกยังไง
อืม อ
อื
ื
ม
ม
เพราะเขาก็ทำให้เราเชื่อไง
อืม
4 วันก่อนที่เขาจะมาเคลียร์อะตั้งแต่วันที่เขาโกหกอะเชื่อมาตลอดว่าเขาอยู่จีนนะพี่
อืม แล้วทีนี้
รู้สึก มิสกิก็เลยบอกหนู
เนี้ย พอเราไปพูดอย่างนั้นใส่เขาเนี่ยว่าเออเราแฟนเราอยู่จีนอะไรเงี้ยคือพี่ว่าจริงๆเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอีนี่กำลังเล่นเล่นเราแล้วล่ะ
อ่า อืม
ไหมหรือเปล่า
ไม่รู้นะแต่หนูว่าเขา fail ไปเลยนะเขาแบบเหมือนกับออฟไลน์เลย
ก็คง fail แหละถ้าเป็นพี่พี่ก็คง fail
เชื่อ อืม
ใช่
เออดังนั้น
ไม่รู้นะแต่หนูไม่ได้คิดจะเอาคืนหรืออะไรหรอกนะแต่คิดว่า แล้วหนูก็พิมพ์ไปประโยคนึงที่ว่าเฮ้ยแบบว่าคือให้คิดว่าเป็นแบบนี้ดีกว่า คิดว่ารับรู้ว่าความจริงตัวเองที่ว่าเฮ้ยแกโกหกฉัน
อืม
พิมพ์แบบนี้ไว้ ก่อนที่เขาจะออฟไลน์ออกไป
อืม แต่อย่างน้อยพี่ดีใจนะครับที่อย่างน้อยวันเนี้ยพวกเราได้รู้แล้วว่ามิสกิโอเค
แต่มันเขาจะ fail อะ
ใช่
และเข้มแข็งพอแล้วอันนี้ดีใจด้วยตบมือให้มิสกิหนึ่งที
ใช่ อ่า
หนึ่งทีตั้งหลายที
<laughs>
ก็คือว่าทำอย่างเงี้ยดีแล้วครับผมว่ามันก็ดีกับตัวเราเองอะคิดแบบ
อ่า
แต่ถามว่าเขาคุยไหม
ถ้าเราอยู่อย่างนี้ไปแล้วก็เสียใจเปล่าๆอะผมว่านะ
แต่ถามว่าที่เขาติดต่อแล้วคุยไหมอะไรไหมก็คือก็จะทำเหมือนพี่สาวเนี้ยค่ะก็คือคุย
อืม
อืมถูกแล้ว
อยากมีอะไรก็คุย
ผมว่า
อยากเล่นอะไรก็เล่นเล่นหัวเล่นหูอะไรเหมือนเดิมก็ตามใจไม่ว่าแต่ว่าฉันคือพี่สาวนะไม่มาอะไรหัด
ถูกแล้ว อืม
จริงๆแล้วอะ
คิดบ้างอะไรประเภทนี้
จริงๆแล้วมันทำได้เหรอพี่ความจริงจริงๆแล้วของคนอะ
มิสกิอาจจะทำได้ก็ได้
ใช่เหรอพี่ทำได้เหรอ
เออ พี่ทำไม่ได้
เฮ้ยผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนกันนะ
ผม
เออไม่เหมือนกันที่อย่างที่พี่บอ
เออ
ไม่
กว่าเวลาผู้หญิงอ่อนแอเขาอ่อนแอจริงแบบถ้า
ไม่สมมุติว่าเรา
ใช่
เขาแข็งเขาแข็งเลยนะ
เป็นพี่น้องกันจริงๆเนี้ยแล้วเราไปเจอไปเล่นกันเล่น แล้วเราไม่รู้สึกแบบ กลับมาเหรอความรู้สึกนั้นอ่ะ
เขามีขอบเขตแล้วไงอย่างที่พี่บอกว่าผู้หญิงเวลาอ่อนแอก็อ่อนแอแต่เวลาแข็งแข็งปังเลยนะเขาไปเลย
เออ แข็งอะไรอะไรแข็ง อะไรแข็ง
ใจแข็งใจแข็ง
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจแข็งใจแข็ง
โอเค
ใจเย็น
ก็ถ้ามิสกิโอเคที่จะเป็นอย่างนี้ก็แล้วแต่ฮะแต่ยังไงพี่ก็ดีใจจริงๆที่เราตอนนี้เข้มแข็งพอที่จะทำแบบนี้ได้
ใช่
แล้วก็จริงๆแล้วพี่ชายน่าจะรู้นะในปังย่ามันจะมีการสร้างขับสร้างอะไรแบบนี้อยู่ด้วยคือเขาอยู่กับเขา
อือหือ
คือนี่เป็นคนสร้างขับนะแล้วให้เขาอยู่ด้วย
อืม
คืออยู่กันสองคนตอนนี้ก็คือมิสกิออกจากขับแล้วเขามาถามว่าออกจากขับทำไม
อืมก็เป็นหัวขับด้วยอ่ะ <laughs> ใช่คนต้องถามอยู่แล้ว
ใช่ แล้วนี่ก็คือยกหัวขับให้เขาแล้วก็พูดว่าเนี่ยยกขับให้นะขับเนี้ยสร้างคือตอนที่เป็นแฟนกันก็คือสร้าง
อืม
ทำด้วยกัน
กันอยู่สองคนนะพี่
สร้างด้วยกันทำด้วยกัน
ใช่ใช่คือ พี่เชื่อไหมว่าเวลาเก็บ quest อย่าง quest วันเกิดอารินหรือว่า quest อะไรที่ว่าต้องเก็บของ rare หรือว่าอะไรแบบเนี้ยคือนี่เล่น2 ID นะพี่
อ่า
อืมเล่นให้เขาด้วยใช่ไหม
แล้วมันเหนื่อยนะไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยเพราะบางกิจกรรมบอกตรงๆนะเก็บไม่ทัน
อืม
ยังไงก็เก็บไม่ทันก็เอาเป็นว่าเก็บของหลักๆได้ก็พออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือ
อืม
บอกกับเขาไปเลยบอกว่า ฉันจะเป็น solo player หมายความว่าเล่นคนเดียว
อืม
จะไม่เข้าขับหรือสังกัดใดทั้งนั้นอะไรเงี้ย
ก็นะแต่พี่ว่าจริงๆการเข้าขับก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะจริงๆถ้าเราเป็นพี่น้องเขาเขาก็ไม่ควรมีอิทธิพลอะไรกับเราอีกยังไงเดี๋ยวมิสกิมันจะหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะเดี๋ยวโหวตก่อน
บอกได้พี่ชาย
เดี๋ยวอันนี้คือคนรอดนะ อันนี้คือคนรอดนะ
อ้าวบอกได้พี่ชายค่ะ
ย้ำก่อน โหวตให้พี่งั้นพี่รอดบูมโดนนะ
เออ
ใช่เพราะหนูก็หนูตั้งใจพี่บูมอยู่แล้ว
บุ๊บ
โอ้โห
ยา
มติมหาช
อย่าไปใหญ่อย่าไปใหญ่
น
หมดเวลาแล้วพี่
อย่าไปโยโย่
มติมหาชนนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนขอบคุณมิสกิมากนะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อนะเวลามันจะหมดแล้วขอบคุณมาก
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว เออ
ครับ
พี่หนูไม่ชอบแต่หนูก็ถึงพี่โดนทุกคน
อะไรนะ
หนูไม่ชอบแต่หนูก็ถึงโดนทุกคนพี่โดน
ไม่
นี่เขาบอก
ทุกคน
อ่า
โดนทุกคนเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวโหวตคนอื่นขอบคุณมิสกิมากนะครับสวัสดีคร
ขอบคุณคัรับ
บ สองทุ่มยี่สิบมีเพลงอะไรเหลือไหมเนี่ย
อ่ามีครับปิดท้าย
งั้นเดี๋ยวปิดท้ายก่อนลงโดนนะ
เคครับ
จัดไปอีกหนึ่งเพลง ห้องแชทยังอยู่กันไหมฮะตอบสนองผมนิดนึง
บ่อยขึ้น
ที่ใจ เดินออกไป ไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา
รอดแล้ว
อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ อยู่ทั้งหัวใจ เดินออกไปไม่มีแสงดาวโอ้
โอบกอดน้ำตา โอบกอดหัวใจกับความเศร้า
อย่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ อ่ะ โอเคตอนนี้เราก็
ยังไม่จบเลยนะ
ถึงมาทำโทษแล้วทำโทษแล้วพอแล้วทำโทษ
เอ้าไม่รู้ก็ตึงมาแล้วอ่ะตึงมาแล้วอ่ะ
เออ
มาครับอ่ะแม็ก
วันนี้ก็เป็นเอกฉันท์นะครับ
ตามสะดวก <laughs> ลอดแล้วโอ้ยสุดยอด
อ่ะ
เฮ้ยมีคนโหวต2
ไอ้ใจเย็นไอ้เหี้ยเจ็บปะเนี่ย
คนเองเหรอ
ใช่
มีอีกนะ
กูแล้วล่ะคงกูแล้วล่ะ
เฮ้ยถ้ามันมีอีกเนี่ยคนได้แต้มเท่าเนี่ยคนแรกโดนนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
จริงเหรอ
อืม
โอ้ยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาโหวตนะฮะคราวหน้ามาโหวตกันใหม่นะฮะอย่าให้ใครโดนยังไงอะไรยังไง
ไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ยใจเย็นแน่
ย ใจเย็น
เสียวเสียวเสียว
แค่นี้
โอ้แค่นี้เฮ้ยมา
กูจะโดนแกล้งอ่ะ
ลอกใกล้ๆเว็บแคม
โอ้โหตายแล้วกู
แปะเลยแปะแปะเลยแปะแปะเลยแปะแปะแปะ
มันจะเป็นยังไงวะ เดี๋ยวเข้าแขนเข้า
เฮ้ยแนวตั้งดิแนวตั้งดิ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แขน
แนวตั้งดิ
นะ
เป็นแผล
โอ้ยแนวตั้งดิ
แผลเป็นแผลเป็น
แนวตั้งดิแนวตั้งดิแนวนี้มันบอกเดี๋ยวมันโดนทั้งหน้านี่อ่ะโอ้ย
เฮ้ยเราตั้งดีตรงนี้
ครับ ลูดด้วยลูดด้วยแน่นๆลูดด้วย
โอ้ย
อ่ะ
อ่ะหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง สาม
ติดปะคนติดปะ
เจ็บไหมเนี่ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ติดปะ
ไม่ติดหรอกตรงนั้นไม่มีเอานี้เดี๋ยวอ่ะเอาอีกอ่ะ
โอ้ โอ้เนี่ย
มา
โอ้
สนุกครับสนุกสนุกครับ
ที่ตรงไหนนี่ตรงนี้แล้วกัน
ตายเลย
จะแหว่งไหมเนี่ย
มึง สนุกครับ
โอ้ที่เดิมด้วย
ที่เดิมครับ
เอาตรงนี้ก็ได้ขึ้นมาอีกอ่ะ
ไม่เอาแล้วรูดแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวบอกเลยอะกันเทมพาพี่เล่นที่ช็อตไฟฟ้ากันน่ะ อย่าง
เอาเฮ้ย
เอายังครับ
ดิ้นอ่ะ
เดี๋ยว
หนึ่ง
หนึ่งสอง
โอ้ยเหี้ยดูดิ
ไปแล้วครับหนึ่งเส้นครับหนึ่งเส้น
ไป
ดูดิ
ครับ
หมูแดงเลยอะ
หนึ่งเส้นครับ
นะ
ไอ้กล้องดูเห็นไหมเนี่ย
กล้องอยู่นู่น
เอากล้องอยู่นู่นเห็นไหม
นะยังไงขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะฮะยังไงเดี๋ยวเจอกันศุกร์หน้านะครับบ๊ายบาย
ครับ